แก้วผู้เก่งกาจ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อแก้ว เธอเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน ไม่ว่าใครจะถามอะไร แก้วก็สามารถตอบได้เสมอ แต่เธอกลับมองเพื่อนๆ ที่เรียนรู้ช้ากว่าด้วยสายตาที่หยิ่งยโส วันหนึ่ง คุณครูถามถึงดอกไม้หายากชนิดหนึ่งที่เติบโตลึกเข้าไปในป่า แก้วซึ่งเคยอ่านเจอในหนังสือ จึงรีบตอบอย่างมั่นใจว่าเธอสามารถไปหามันมาได้อย่างง่ายดาย แก้วเดินเข้าป่าไปพร้อมกับหนังสือในมือ เธอไม่สนใจคำเตือนของผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่บอกให้เธอสังเกตเส้นทางให้ดี หนังสือเล่มนี้คือแผนที่ดีที่สุดของฉันแล้ว เธอคิดในใจ หลายชั่วโมงผ่านไป ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ เส้นทางที่คุ้นเคยหายไป ต้นไม้ทุกต้นดูเหมือนกันไปหมด แก้วเพิ่งรู้ตัวว่าหนังสือของเธอไม่ได้บอกทางในป่า ส่วนนี้เธอหลงทางและเริ่มรู้สึกกลัว ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องฮูกฮูกเบาๆ ดังมาจากด้านบน นกฮูกแก่ตัวใหญ่ท่าทางใจดี เกาะอยู่บนกิ่งไม้และมองลงมาที่เธอ ความรู้จากหนังสือเป็นสิ่งที่ดี นกฮูกพูดเบาๆ แต่ป่าก็มีภาษาของมันเองนะ แก้วผู้ถ่อมตนลงเพราะความกลัวและความสิ้นหวัง จึงเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ได้โปรดเถอะค่ะ บอกทางออกจากป่าให้หนูหน่อย แต่นกฮูกกลับส่ายหน้า ข้าจะไม่บอกเจ้า แต่ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักการฟัง วางหนังสือของเจ้าลง นกฮูกสั่ง แล้วหลับตาลงฟังให้ดี เจ้าได้ยินอะไรบ้าง แก้วทำตาม แล้วก็ได้ยินเสียงสายน้ำไหลเอื่อยๆ สายน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ ซึ่งเป็นทิศทางของหมู่บ้าน นกฮูกกล่าว ทีนี้ลืมตาขึ้น แล้วลองสัมผัสมอสบนต้นไม้ดู นกฮูกพูดต่อ มอสจะขึ้นหนาที่สุดในด้านที่ไม่โดนแสงแดด แก้วยื่นมือไปสัมผัสความเย็นชื้นของมอส และเข้าใจในทันที มันคือเข็มทิศจากธรรมชาตินั่นเอง แก้วเดินตามเสียงของลำธารและใช้มอสเป็นเครื่องนำทาง ในที่สุด เธอก็เห็นแสงไฟอันคุ้นเคยของหมู่บ้านอยู่ไม่ไกล เธอหันกลับไปเพื่อจะขอบคุณนกฮูก แต่เขาก็หายไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แก้วยังคงเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน แต่เธอไม่ได้หยิ่งยโสอีกต่อไป เธอได้เรียนรู้ว่าปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่แค่การรู้คำตอบทุกอย่าง แต่คือการถ่อมตน และพร้อมที่จะเรียนรู้จากโลกรอบตัว เธอยินดีที่จะแบ่งปันทั้งความรู้และปัญญาที่เพิ่งค้นพบให้กับทุกคน